อันนี้จักเดือนครับแม่ ฮอดบ่ 3 เดือน
ถึงบ่ หลังวันมาฆะ
มาฆะ
ประมาณ 3 เดือน
ประมาณ 3 เดือนครับเนาะ เป็นลูกงัวเพศผู้ ครับ
อาการก็ สายพันธุ์อิหยัง
ก็เป็นบราห์มันลูกผสมครับตัวนี้ อาการก็น้ำมูกบ่มี แต่ว่ามีหายใจหอบ แล้วก็มีตุ่มเนาะ
จ้ะ
ตุ่มน้อยๆ ฉีดยาไปแค่สองเทื่อ รักษาประมาณจัก 7-8 มื้อ บ่ถึง 7 มื้อซ้ำ
รักษาภายในอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ อาทิตย์หนึ่งก็ไปแล้วลาว
ไปแล้ว
ก็ถือว่าเร็ว เร็วที่สุด แข้งขาก็บ่บวม ตุ่มก็บ่ถึงกับบวมใหญ่คือตัวอื่น
ครับ
ครับ แต่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ว่าป่าเต็มหมด อ้อมคอกเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นคอกเก่าคอกโดน
ครับ
เป็นงัวเลี้ยงปล่อย ปล่อยออกไปหากินครับ เป็นตัวที่แม่เพิ่นแพงหลายอยู่ตัวนี้ ฮู้
ฮู้คัก
ฮู้คัก
บอกได้ฮู้ซื่อ
ครับ แข้งขาบ่บวม
คุณหมอบอกว่าอันอิหยัง ลัมปีมันบ่ตั้งได้ดอก มันฮู้ซื่อมันแล้ว
ครับ
ที่หมอเขามาฉีดยามัน
ครับ
ลัมปีเด้อครับ ตั้งบ่ได้ มันฮู้จักซื่อมันแล้ว ซื่อเก่ามันว่าซั่น เอิ้นไปใส่ปกติเขาเจ้าว่างัวน้อยข้อยคือแคะคักแท้ อันนี้ฮู้คักแท้
ครับ
เอิ้นก็มากินนมแม่แล้วก็ออกไปเล่นนำคน
ส่วนตัวอื่นก็แม่ก็สังเกตอาการนะครับ เห็นตุ่มสองตุ่มก็ฟ้าวบอกครับเด้อ
จ้ะ
ครับ
นั่นละ เห็นตุ่มเฮาเซิงมื้อนั่นละนั่น
ครับ
มันกำลังสิเห็นสองสามตุ่มขึ้น แต่ว่าตุ่มบ่เป็นจังซี่ดอก ตุ่มมัน
เดี๋ยวอันนี้ก็ให้แม่ไปแจ้งทางปศุสัตว์ครับเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้
จ้ะ
แล้วก็แจ้งอันผู้ใหญ่บ้านเฮา
จ้ะ
เพื่อว่าได้รับการเยียวยา เพราะงัวอายุต่ำกว่า 6 เดือนสิได้ตัวละ 6,000 บาท ตัวอัน 8 เดือนขึ้นไปหาอัน 2 ปีสิได้อยู่ ไปหาปีกว่าๆ หรือว่า 2 ปีน่ะ สิได้อยู่ 8,000 งัว 2 ปีขึ้นได้อยู่ 12,000 ครับเนาะ ครับ สิเรียกอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ากว่าสิได้ยามใดก็ใช้เอกสารหยังแหน่ก็ อันนี้ผมก็ยังบ่แน่ใจ แต่ว่าที่หลักคือเราต้องถ่ายรูปแล้วก็แจ้งเพิ่นก่อน
จ้ะ
เสียใจนำเด้อแม่เด้อ จ้ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกตัว ตอนแรกอีกตัวหนึ่ง
แม่ก็ย่างมาบอก
ครับ
เพิ่นละว่าคันบ่ใหญ่บ่สูงมันแม่ก็นั่นซะบักหล่า
ครับ เดี๋ยวต้นเราอยู่
คือไปเลยเนาะบัดนี้ ถูกอยู่นี่